เวลามันเปลี่ยนไปนะทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปสมัยก่อนผมทำ ตอนก่อนทำงานประจำอ่ะผมเป็นพนักงานชั่วคราวใช่ไหมผมก็คิดว่าผมอยากเป็นพนักงานประจำที่นี่ให้ได้เลยแล้วผมก็จะอยู่ยันเกษียณให้ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วพอได้เป็นพนักงานประจำจริงๆก็อยู่นะครับอยู่ไปจนแบบผมอยู่เป็นสิบกว่าปีเลยนะที่ผมลาออกมาเพื่อมาทำเองเนี่ย เมื่อเพราะว่ามันเห็นโครงสร้างสิ่งหนึ่งครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันมีการบอกว่า เออผมเป็นอยู่เอกชนนะก็จะจิ้มคนออกตอนอายุห้าสิบห้า ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเร็วมันมันเริ่มเร็วกว่าเดิมแล้วอ่ะโดนจิ้มออกนะโดนแบบว่าให้ออกอะไรเงี้ยก็ปรับโครงสร้างองค์กรแต่ก็ไม่คิดว่าสมัยนี้ จะเหลือที่สี่สิบห้าแล้ว แล้วมันมี insight บางอย่างนะครับผมจะเล่าให้ฟังพอดีหน้าที่ผมเนี่ยมันเป็น ที่ปรึกษา เสร็จแล้วผมก็จะเห็น insight บางบางอย่างข้างในนะครับการที่บอกว่าสมัครใจลาออกอ่ะมันไม่ได้ให้แบบว่าสมัครใจลาออก เอ่อโดยตรงนะ อย่างบางคนนะครับสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดแล้วอยากสมัครใจลาออกแต่บังเอิญ performance คนนั้นเขาดี เขาดีนะครับเขาก็เอ่อทาง บริษัทก็ไม่อยากให้ออก ก็ยังมีเงื่อนไขก็จะมีหมายเหตุผลนู่นนี่นั่นนั่น ส่วนคนที่ไม่อยากออกนะครับแล้วข้างบนเขาก็จิ้มมาจริงๆมันถูกเลือกมาแล้วนะครับมันเป็นอย่างนี้ครับในโครงสร้างจริงๆคือ ข้างบนอ่ะเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องปรับโครงสร้างให้เหลือเท่าไหร่อย่างสมมติว่ามีโควต้าให้ออกกี่คน เขาจะรู้โควต้าอยู่แล้วว่ากี่คนคราวนี้เขาก็จะโยนลงมาให้หัวหน้าแล้วให้หัวหน้าเป็นคนไปเช็คให้หน่อยว่าใครที่ performance แย่ๆเนี่ยก็เลือกไปเลยอยู่ในหลักเกณฑ์อยู่แบบเนี้ย ก็คือเขาจะจิ้มให้ออกเลย แต่แต่คำพูดสวยหรูคือการให้สมัครใจจริงๆมันถูกวางหมากไว้แล้ว แต่แค่ว่าอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีค่าตกใจมีค่าชดเชยแล้วก็แล้วแต่ แล้วแต่บริษัทที่จะให้ไปดังนั้นพอผมคิดอย่างนั้นนะครับผมตอนนี้ทุกทุกวันนี้นะผมออกมาทำเองเป็นของตัวเองนะครับเพราะผมเคยเห็นโครงสร้างแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมก็คงไม่มั่นคงแล้วแหละ แล้วก็วิธีการที่ตัวเองจะมั่นคงได้นะผมก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะผมต้องทำอะไรผมต้องทำหลายอย่างแน่นอนไอ้เนี่ยไอ้ไอ้เรื่องแรกแต่ไอ้เรื่องต่อมาคือ มั่นคงจากอะไรผมคิดว่าตัวเราถ้าเรามีความสามารถพอนะครับความมั่นคงมันจะอยู่ที่ความสามารถเรา ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรได้นะครับแต่ผมแค่มองโอกาสว่าอะไรที่มันขาดไปผมก็เลยลองไปทำนั้นแล้วก็ไปหาช่องทางอะไรที่มันแบบ ทำเงินได้เร็วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ก็มาเห็นมาเห็นสายหนึ่งก็คือพวกสายเทคพวกนี้นะครับในตอนนั้นนะก็เลยคิดว่าเออสายเทคนี่แหละเป็นเป็นตัวที่ทำเงินให้เราได้เร็วซึ่งผมก็ทำพวกงานอาชีพอะไรไม่เป็นเป็นช่างก็ไม่เป็นทำอาหารก็ไม่เป็นอย่างเงี้ยครับก็เลย อยากมาด้านนี้ลองฝึกดูแล้วมันไม่ต้องใช้ทุนนะครับแต่มันใช้มันใช้แรงเราในการหาข้อมูลใช้สมองในการคิดใช้เวลาศึกษามันอะไรเงี้ยอันนี้คือข้อเสียมันนะครับแต่ก็ ก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราต้อง ไม่อยากที่จะโดนจิ้มเหมือนที่ที่โดนออกอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้เตรียมตัวไว้นะแล้วพอเราโดนกระทันหันอะเราไม่ได้วางแผนเลยคราวนี้เราช็อกกว่าเดิมอีกนะครับ มันไม่ได้สมัครใจนะ เอาจริงๆ ลองไปลองไปถามคนที่เคยโดนก่อนก็ได้ครับ เพราะโครงสร้างนี้มันมีมาสักพักใหญ่แล้ว แต่แค่ว่ามันไม่ได้ประกาศออกมาให้เป็นเหมือนแบบในสื่อที่เราเห็นจากธนาคารอย่างนี้นะ ที่พูดให้คำพูดมันดูสวยหรูอ่ะ แต่มันไม่ได้สวยหรูจริง ๆ นะครับ ลองไปถามคนที่โดนก็ได้ เขาก็จะพูดให้ในมุมหนึ่งเลย แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนก็คือ เราควรหาอะไรบางอย่างทำทำเป็นอาชีพเสริมที่เราชอบนะครับ แล้วเราจะมีอิสระ แล้วเราก็จะมีเวลา แล้วเราก็จะสนุกกับมันเวลาที่เราทำแล้วเราเราได้เงินอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองดูฮะ